เอาอะไร
น่าจะเอาใส่ของใส่ของ
ใส่ของน่ารักใช่ปะ
มา
แต่ว่าไม่ได้ขายในนี้นะ หยอด เยอะๆ1 นาทีหยอดเรื่อยๆ คิวน่ากินปะล่ะ อ๋อแต่คิวมันชอบติหนูอยู่ละเวลาหนูทำอาหารอะ ดูดิ พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ถึงมา ฮะ
อืม
เป็นไง พี่เก่ง
อร่อยเก่งมาเร็วกินเปล่าๆ
ฮะ เอาเลยกินก่อนเลย
ไม่อันนี้ไข่เป็ดนะผัดกับข้าววุ้นเส้น
น่ากินมาก
แล้วก็ผัดกับไข่อีกทีหนึ่ง
อืม จานก่อน
หน้าตาดี
ยำวุ้นเส้นหอมอ่ะ ขอลองตักหน่อย เก่งมาเร็ว
เอาเลยพี่จุ๋มนี่ก่อนเลยขอบคุณค่ะ ใส่ช้อน ใส่ช้อนมันไม่ก่อนเลย
อุ๊ยพี่จุ๋มขอทิช
อืม
ชอบกิน
ชู่เปียกหน่อยเดี๋ยวโต๊ะมันลอย
อืมยำวุ้นเส้นอร่อยอ่ะ
หนูใส่ยำไอ้นี่ด้วยนะ
แซ่บมาก
ยำทูน่าของ
อ๋อ
ที่พี่เก่งชอบอ่ะ
อืม
เคยทำอ่ะ
อ๋ออันนั้นใช่ไหม
แซ่บไหม
ครับ
นี่ขนาดเครื่องไม่ครบเนาะ
อืม ผัดนี่ก็อร่อย บุ๋ม ไม่ใส่กระเทียมเพราะว่า เจียวแล้วก็เอาออกเพราะว่า
ต้องใส่กระเทียมโทนก็อร่อย
คุณบุ๋มนั่นแหละพี่เอาเจียวแล้วพี่เอาออกเนื้อมันออก
ชื่อเมนู
อุ๊ยอันนี้ก็น่ารัก
ใช่ได้มาแค่8มั้ง
อุ้ยมันยังร้อนอยู่ผมต้องลองกินเนี้ย ยำก็อร่อยอ่ะ อืม
อันนี้จะเป็นผัดนะคะผัดไข่นะแต่ว่าจะเป็น ไข่เป็ดแล้วก็ใส่ดอกอะไรนะ มีขแขนงกับอะไรไม่รู้
ดอกอะไรนะคือ
กับวุ้นเส้น
ดอกอันนี้คุณอาจจะไม่ชอบเนี่ย ผักปังอ่ะ
เหม็นอะไรอ่ะ
อร่อย
กินเหมือนปลาร้าเลยอ่ะ
อร่อยไหม
พี่เก่งเอ้ย
เหม็นมาก
ไม่อ้วนหรอกมาเร็ว
อร่อย
ฮะไม่ได้โกอ้วนเลยกินเลย
ปากเราค่ะอร่อย
น้องอร่อยเนาะ ยำก็อร่อยยำแซ่บมากจะบอก เห็นไหม
พี่เก่งจะไม่กินฝีมือหนูเหรอ
ฮะกินก่อนเลยลูก
บอกแล้วว่าถ้ายำต้องให้บุ๋มเขาอยู่
ยำตำนะ
ถ้าต้องอุปกรณ์หนูครบนะ
อุ้ยอันนี้เป็นรอยมาอยู่แล้วนะลูก
ชอบแบบแซ่บๆอยู่แล้ว
พี่จุ๋มขอโทษนะ ขอกระดาษแผ่นได้ปะ
คุณมากินด้วยกัน
ไม่เป็นไร
กินที่คิมเอาเลย
เร็วๆพ่อเขียน
ชิมหน่อยได้ไหมล่ะ
เสร็จแล้วเอาเลย
ตลาดไหน
อันนี้ก็ได้ ขอบคุณขอโทษ
ชิมหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ กระดาษชู น่าจะเป็นเหมือนลิปสติกอะ
อ่ะ มันมากับเขาใช่ไหม
ตักแล้วค่ะ
น้องหลบไปดู อร่อยไหม หายนี่เลย
เป็นมันดี92
ไม่มีอะไรผิดพลาด
4942
ตักยาวแล้วกินยาวแล้ว
วันนี้ของมีน้อยจะให้เฉพาะลูกค้า
ประจำ
ประจำที่เคยโอนจริงๆ
ขนงอร่อย ที่ใส่น้ำหมูให้มันหอม
วันนี้ขอเลยอย่างนี้เลย
ดอกผักปังมาจากเมืองนะคุณเนาะ
พี่เก่งอร่อยจริงนะ
จริง
พี่เก่งอาจจะเหงื่อออกหัว
ใช่
แต่ซื้อไปเพื่ออยู่จริง
มั่นใจเลยอันเนี้ย
4942
ไม่ต้องมารอแต่กินฝีมือแฟนเนาะกินฝีมือหนูหน่อย แบ่งๆกันเนาะบอสเนาะ
แป๊บหนึ่ง
ไข่เป็ดมันทำให้นัวด้วยมะ
มันดีเนาะ
มัน แต่ถือว่าข้าวน้อยอยู่เนาะ
อะไร
ไข่เนาะ ข้าวไหม
ไม่ขาว
เพราะว่าปกติไข่เปียมจะข้าว
ไม่นะ หนูไม่ค่อยรู้สึก ชอบมากถ้าเป็นไข่เจียวแต่เป็นไข่เป็ดอะ
ผักอันนี้มาจากเมือกหน่อย อีเนี่ย ปังเนี่ยผักปังเนี่ย แต่หลอกอันนั้นน่ะอร่อย เขาเรียกหลอกอะไรนะ
ขจร
เออ
อ๋อแล้วพี่ดอกขจรไหมเหรอ
มีค่ะเนี่ยมีไข่เป็ดผสมกับดอกขจรอยู่ในนี้ค่ะ
ใช่
มีคน
ไม่ยังไงเธอก็หิวกลับไปเพราะว่าอะไรว่ามันไม่มีข้าว มันร้อนไง
ฉันไม่รู้จะดอกขจรตอนไหนหรือว่า
ผัดวุ้นเส้น
แต่อันนี้อยากเมือกหน่อยดอกปังเนี่ย
ว่าไง
ตอนอยู่กองถ่ายเขาเอามาต้มเป็นแกงจืดให้กิน
หรอ
ใช่อร่อยดีเหมือนกันนะดอกขจรใช่
หรอ มันหากินยากนะ
ตักเลย
อืม นี่ไงตักมาสองอย่างเลย อืม ผัดก็อร่อยถึงเครื่อง
ใช่ไหม
จะใส่พริกไทยด้วยป่ะ
ใส่พริกไทยด้วย
นั่นไง
พริกไทยนี่จะคักอยู่ฉ่ำ
มันไม่งั้นมันจะคาว
ขอบคุณค่ะ
อืม
คุณแม่ อยู่บ้านค่ะ เดี๋ยวไลฟ์ของเล่นมีของอาหารมีนี่นะยำวุ้นเส้นกินไหมเพิ่งทำเองเมื่อกี้เนี่ย แบบคลีน
อร่อย
หนูทำใส่ทูน่า ฮะ เอาเหรองั้นก็ไม่ต้องกิน
วาสนาขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับคือ
เดี๋ยวมันจะหมดแล้วเร็วเข้ารีบมาเร็ว
ดีใจมากคืออันนี้สวนทุเรียนที่ พี่แพรรี่นะครับ ยกให้ทั้งหมดเลยนะครับ500ไร่คือแบบ ต้องขอบคุณจริงๆครับคือ
โอเค